สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ และเพื่อนๆชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ของแม่หมอ Molly Aries of tarot นะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ ทาโร่ดวงทั่วไปของชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นลำดับที่3ยอดวิวต่อจากราศี ธนู โอเค แม่หมอได้ตั้งจิตอธิษฐานให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ แล้วขอจับไพ่แทนเพื่อนๆ10ใบนะคะ มาเริ่มเลยนะคะ จะเปิดไพ่แบบ Celtic Cross นะคะ10ใบ แบบ original ดั้งเดิม โอเค ลองมาลุ้นกันนะคะ ของแม่หมอดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ลัคนาราศีกรกฎ เป็นนับแบบตะวันตกนะคะ วันที่ของแม่หมอจะมีบอกไว้ ใต้ description นะคะ มาลุ้นกัน10ใบ ช่วงนี้ก็อยู่ช่วงของ เหตุการณ์บ้านเมืองเนาะก็อยู่ในช่วงของพรกฉุกเฉิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มบังคับใช้แล้ว อาจจะต้องกลับบ้านเร็วหน่อยเนาะในวันพรุ่งนี้ โอเคมาลุ้นกันค่ะ ใบที่1ได้ Nine of Pentacles ใบ ได้9เหรียญ ใบที่2ได้ Two of Cups ไพ่2ถ้วย ใบถัดมาได้ Six of Swords ไพ่6ดาบ ใบถัดมาได้ Prince of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Prince หรือ Knight คืออันเดียวกัน อันนี้เป็นอัศวินถือเหรียญ ไพ่ถัดมาได้ Five of Wands 5ไม้ วันนี้เหมือนเสียงแห้งๆไปเนาะ ดื่มน้ำเย็นเยอะไปหน่อย ไพ่ถัดมาได้ Nine of Swords 9ดาบ เขาให้ทานน้ำอุ่นหรือน้ำขิงเนาะ แต่แม่หมอก็กินแต่น้ำเย็นทั้งวัน ไพ่ถัดมาได้ Three of Cups ไพ่3ถ้วย เสียงเลยแหบๆแห้งๆหายๆเลย ไพ่ถัดมาได้บ่นไปด้วย <laughs> Justice ไพ่ของไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุล ชาว อะไรนะคะ ชาวราศีกรกฎอาจจะมีชาวราศีตุลเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือชาวธาตุลมได้แก่มิถุนตุลกุม อาจจะมาเกี่ยวข้องกับชาวกรกฎเนาะ ไพ่ถัดมาได้ The Hermit ได้ไพ่ของ ชาว กันได้เป็นไพ่ประจำตัวของชาวกันชาวราศีกรกฎอาจจะมีชาวธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้องได้แก่พฤษภกันมังกร มีทั้งธาตุลมและก็ธาตุดินเข้ามาเนาะ สำหรับกรกฎธาตุน้ำไพ่สรุปใบสุดท้ายได้ Princess of Cup ไพ่เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วย โอเคมาฟังคำทำนายกันนะคะ เกี่ยวกับการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเริ่มที่การงานก่อนเนาะ ในตอนนี้ชาวราศีกรกฎไพ่สถานะประจำตัวของคุณได้9เหรียญ9เหรียญ ในตอนนี้ถือว่าการงานของคุณ เจริญก้าวหน้า ได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องเนาะเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับคุณ การเงินดีมากๆเป็นไพ่เศรษฐีนีเนาะ ถ้าเป็นไพ่คิงก็เป็นไพ่เศรษฐีอันนี้เป็นเศรษฐีนีจัดว่าการเงินมีเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับคุณ มีสภาพคล่องมี เขาเรียกว่าแบบเป็นอะไรที่คุณแบบสบายๆ อยู่ได้สบายได้อยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะบางคนอาจจะ เป็นคนโสดหรือเป็นคนม่ายนะสบายๆในเรื่องของการเงิน ความเป็นอยู่ ของคุณค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ หรือในบางคน อาจจะ อยากทำงานที่มันเป็นอิสระมากขึ้นเนาะทำอะไรที่เป็น ส่วนตัวหรือเป็นตัวของตัวเองอะนะคุณอาจจะอยากได้แบบนั้น ตอนนี้คุณก็ ประมาณว่าสวยรวยโสดสตรองอะไรประมาณนี้เนาะมันอยู่ได้แบบสบายๆส่วนกระแสนะคะเนี่ยชาวราศีกรกฎ ตอนนี้ราศี ส่วนใหญ่ก็เนาะเจอวิกฤต ของโรคระบาดเข้าไปนี่ก็กระทบกันหมดเนาะในตอนนี้ก็ต้องประคองตัวกันไปอะเนาะ ไพ่ถัดมาได้ Two of Cups ไพ่สองถ้วย ในบางคน อาจจะได้ทำงานกับ เพื่อนสนิทหรือคนรักเนาะเป็นกัลยาณมิตรของคุณที่ คุณอาจจะทำงานด้วยกันหรือเป็น partner กันนะเนาะเป็นอะไรที่มีความสุข happy เข้าขาถูกคอกันดี ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันเข้าใจกันดีห่วงใยใส่ใจดูแลเนาะ ถือว่าคุณมี partner ที่ดี หรือมีเพื่อนสนิทกัลยาณมิตรที่ดีหรือเป็นมีคนรักที่ดีที่คอยดูแลเอาใจใส่กันเนาะในเรื่องของการงานอาจจะทำด้วยกัน ไพ่ถัดมา Six of Swords แต่บางคนอาจจะเกิดความล่าช้า การงานของคุณอาจจะเกิดความล่าช้าำ ผิดเป้าหมายเนาะอาจจะบางคนอาจจะ อยากจะไปทำงานต่างประเทศแต่ว่าอาจจะถูกเลื่อนออกไป อาจจะล่าช้าออกไป ในตอนนี้มันเหมือนเจอลมพายุเนาะเจอคลื่นพายุ ที่คุณจะต้องฟันฝ่าไปให้ถึงฝั่งในตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเนาะมันอาจจะค่อยๆไป หรืออาจจะถูกเลื่อน ถูกเลื่อนไปล่าช้าออกไปอีก หรือบางคนในหน้าที่การงานของคุณอาจจะรู้สึกว่ามัน ไม่มีจุดหมายหรือจุดหมายมันยังอยู่อีกไกล อาจจะไม่ทันใจของคุณนะเนาะมันอาจจะเป็นไปอย่างช้าๆค่อยๆเป็นค่อยไป มันอาจจะ ไม่ทันใจอะเนาะมันลงเรือไปเนี่ยมันไม่ได้นั่งขี่ม้าหรืออะไรไปเนาะ โอเคไพ่ถัดมาได้อัศวินถือเหรียญ ในบางคนอาจจะรอคอยเงินทุนอยู่เนาะ หรือคุณเองอาจจะมีเงินทุนอยู่บ้างแล้ว แล้วก็อาจ จะร่วมลงทุน บางอย่างเนาะกับคนรักหรือกับเพื่อนสนิทกัลยาณมิตรของคุณนะเนาะ อาจจะลงทุนด้วยกัน แล้วก็มันอาจจะมีปัญหาเนาะปัญหาเรื่องงานมันมีปัญหาจุกจิก มีปัญหายุ่งเหยิงที่มัน อาจจะมีบุคคลที่มากกว่า2คนขึ้นไปเนาะอาจจะมีบุคคลอื่นบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องงานมันเลยยุ่งเหยิง เนี่ยห้าไม้ก็คืออาจจะทำงานเป็นทีมช่วยกันแต่ในช่วงนี้มันมีปัญหาจุกจิกกวนใจยุ่งเหยิง จากคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวเนาะอาจจะพูดนั่นพูดนี่ให้คุณ คิดมากไม่สบายใจเนี่ยในบางคนตอนนี้คิดมาก ไม่สบายใจ บางทีก็นอนไม่หลับเลยเนาะมีเรื่องให้คิดหลายเรื่องมี เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักสุขภาพเนี่ยจนตีกัน บางทีคุณอาจจะมโนไปเองก็ได้เนาะบางเรื่องมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นแต่คุณอาจจะคิดไปก่อนแล้วคิดล่วงหน้าไปแล้ว ให้คิดเรื่องที่สำคัญก่อนเนาะไอ้เรื่องที่ยังไม่สำคัญให้ตัดไปก่อนเนาะ ไพ่ถัดมาได้3ถ้วย ในบางคนความสำเร็จอาจ จะสะดุดไปเนาะอาจจะ ความสำเร็จอาจจะยัง ความสำเร็จหรือการเลื่อนขั้นอาจจะยังไม่ได้รับการ ตอบสนองหรือการ ตัดสินใจเนาะเนี่ยเพราะว่ามันมีปัญหายุ่งเหยิงเข้ามาปัญหาจุกจิก ปัญหานู่นนี่นั่นเนาะเนี่ยตอนนี้ความสำเร็จของคุณเลยอาจจะต้องถูกเลื่อนไป ยังไม่ได้ในตอนนี้ที่คาดหวังไว้อาจจะการเลื่อนตำแหน่งเลื่อน ขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะมันเลยสะดุดไป เพราะมีปัญหายุ่งเหยิงเข้ามา ชาวราศีกรกฎบางคนกำลังจะตัดสินใจบางอย่างเนาะ กำลังจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องและยุติธรรมสำหรับคุณ มีเรื่องจะต้องตัดสินใจในเร็วนี้เนาะอาจจะเป็นเรื่องการลงทุนหรือการรอคอยเงินทุนของคุณเนาะอาจจะต้องมองหาแหล่งเงินทุน เข้ามาเพื่อที่จะ ทำกิจกรรมบางอย่างของคุณเนาะ บางคนอาจจะ มีเรื่องให้คิดมากอีกเช่นกันเนาะคิดมากมายหลายสิ่งอย่าง บางคนคิดจนตกผลึกแล้วว่า พยายามคิดหาคำตอบ บางคนอาจจะได้คำตอบที่เป็นอะไรที่คุณโอเคที่สุดแล้วเป็นอะไรที่คุณคิดว่าดีแล้วเนาะ เนี่ย คุณกำลังมีความหวังที่จะเริ่มต้นใหม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เด็กถือถ้วย เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะยังปล่อยปัญหานี้ทิ้งไว้อยู่เนาะยังไม่ได้แก้ไข เพราะยังคิดหาคำตอบอยู่ในที่สุดคุณ อาจจะได้คำตอบแล้วเนาะเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่คุณทิ้ง ให้มัน คาราคาซังมาเนาะเนี่ยมันยังไม่มันเป็นอะไรที่ปัญหาที่คุณอาจจะแก้ไขไม่ถูกแก้ไขไม่ได้เนาะเด็กถือถ้วย มันคุณมีความหวังที่จะ ทำงานอะไรสักอย่างนึงเนาะเพื่อที่จะได้เงินมาแบบ ได้เงินเยอะเนี่ยบางคน อาจจะความสำเร็จเริ่มเข้ามาแล้วเนาะเนี่ยได้เงินก้อนมาแล้ว เป็นอะไรที่ดีมากเลยสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องของการงาน ต่อไปการเงิน การเงินก็ดีค่ะงานดีเงินดีเนี่ยงานดีเงินก็มาดีเลยดีมากๆด้วย ส่วนกระแสนะคะเนี่ยชาวราศีกรกฎ งานถึงงานจะยุ่งเนาะงานจะยุ่งแต่มันก็มีเงินให้คุณเก็บเนี่ยบางคนเก็บ เงินก้อนได้เงินก้อนแล้วเพื่อที่จะไปทำทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง บางคนก็ได้ คนรักหรือกันกัลยาณมิตรที่ดีเนาะที่ช่วย เหลือ support ให้คุณ ได้เงินก้อนโต บางคนอาจจะถูกเลื่อน ในเรื่องของการเงินก็มีเช่นกันเนาะบางคนอาจจะว่าเงินยังไม่ได้รับเงินตามที่กำหนดอาจจะถูกเลื่อนออกไป แล้วก็ มันเป็นทำให้เป็นอุปสรรคใน เรื่อง ความสำเร็จของคุณเนาะบางคนรอคอยเงินเพื่อที่จะไป จัดงานมงคลหรือมีงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรเนี่ยเนาะเนี่ยหรือมีงานเลี้ยงสังสรรค์ที่จะต้องใช้เงินอาจจะต้อง ถูกเลื่อนออกไป มีปัญหาที่มันไม่สามารถทำได้เนาะ บางคนก็ตัดสินใจแล้วที่จะนำเงินทุนหรือเงินก้อนที่รอคอย เพื่อที่จะเอาไปทำ อะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณคิดไว้เนาะที่คุณอยาก จะลงมือทำ เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเด็กถือถ้วยมันยังเป็นความหวังของคุณเนาะที่คุณจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ทำงานอะไรก็ได้ที่คุณ อยากทำ ที่คุณคิดไว้เนาะ โอเคต่อไปก็เรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักก่อนนะคะ ความรักของชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะ เพิ่งเป็นโสดหรือเป็นม่ายเนาะหรือเป็นม่ายมานานแล้วก็เป็นได้เช่นกัน9เหรียญแต่คุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุข ได้ด้วยตัวเองเนาะสวยรวยโสดสตรอง มัน ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะสำหรับคุณทั้งเรื่องการงานการเงิน ความเป็นอยู่อยากได้อะไรได้อยากกินอะไรได้กินอยากเที่ยวได้อยากเที่ยวอะไรก็ไปเที่ยวได้เนาะ ทำได้ทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ต้องรอใครไม่ต้องง้อใคร บางคนชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะเพิ่งได้พบความรักใหม่เนาะ เจอคนที่ถูกใจใช่เลยเจอคนที่มีอะไรเหมือนกันคล้ายๆกันเนาะหลังจากที่คุณโสดมานานเนี่ย มีรักครั้งใหม่เข้า มาหาคุณ แต่ว่ามัน อาจจะดีเลย์ไปบ้างเนาะในตอนนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณคุยกับคนทางไกลเป็นรักทางไกลเนาะมันอาจจะพัฒนาไปช้าๆมันอาจจะยังไม่มีเป้าหมายจุดหมายปลายทางเนาะอาจจะต้อง คุยกันไปก่อน เพราะว่าชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะมีคนที่คุยอยู่เนาะลักษณะเป็นคนชาวธาตุดินเขาอาจจะยังไม่ค่อยแสดงออกเขาค่อนข้างจะเป็นคนเฉยๆนิ่งๆเขา กำลัง โฟกัสไปในเรื่องของการหาเงินมากกว่าเนาะเขาเป็นคนที่รักความมั่นคงรักความสบาย สำหรับเขาต้องมีเงิน ไว้เป็นสำคัญเนาะชาวราศี ชาวธาตุดินได้แก่พฤษภกันมังกร ลักษณะเขาเป็นคนที่ต้องสร้างฐานะสร้าง อะไรนะหน้าที่การงานให้เป็นปึกแผ่นให้มั่นคงก่อนเนาะเขาถึงจะคิดเรื่องอื่นเขาจะคิดเรื่องการหาเงินก่อน ส่วนบางคนความรักอาจจะยุ่งเหยิงนิดนึงอาจจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่มือที่สามก็ได้อาจจะเป็นบุคคลที่สามอาจจะเป็นคนใกล้ตัวใกล้ชิดของคุณที่เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะพูดยุแยงพูดนั่นพูดนี่ให้คุณไขว้เขวเนาะ พูดจนคุณคิดมากนอนไม่หลับเนาะในบางคนเนี่ย คิดเพราะว่าคุณก็คิดอยู่หลายเรื่องอยู่แล้วเนาะ พอใครมาพูดเรื่องความรักเกี่ยวกับตัวเขาคุณอาจจะไขว้เขว เก็บมาคิดมากนอนไม่หลับอีกบางทีก็มโนไปอีกว่าเขาจะไปมีใครหรือเปล่าเนาะ ไพ่ถัดมา มันเลยทำให้ ความสุขของคุณมันหายไปเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่า ในบางคนอาจจะมีบุคคลที่สามหรือมือที่สามเข้ามาแทรกแล้วแหละเพราะมันมีสามถ้วย ห้าไม้อาจจะมีมือที่สามบุคคลที่สามเข้ามาแทรกมันทำให้ความรักของคุณยุ่งเหยิงเนาะ คุณอาจจะไปเป็นมือที่สามเขาหรือเขาอาจจะมาเป็นมือที่สามคุณ ไพ่ถัดมาในตอนนี้ชาวราศีกรกฎ ต้องการความถูกต้องต้องการความยุติธรรมจากคนรักคนคุยของคุณนะอาจจะเป็นคนเก่าๆที่ไม่ค่อยแสดงออกที่นิ่งเฉยกับคุณเนี่ยเป็นคนรักใครเขาเป็นคนรักใครรักจริงรักมั่นคงแต่เขาไม่ค่อยแสดงออกเป็นคนไม่โรแมนติกเนี่ยคุณอยากจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งละ บางคนอาจจะตัดสินใจที่จะขอเป็นโสด เพราะว่าบางคนอาจจะ ชาวกรกฎบางคนอาจจะได้พบเจอรักใหม่คนที่ถูกใจคนที่ใช่เลยสำหรับคุณเนาะเนี่ย คุณอาจจะตัดสินใจเลิกกับคนเก่าๆเนี่ยคนที่เงียบเงียบเงียบเฉยๆกับคุณไปเขาอาจจะมีปัญหาอะไรมากมายที่ยังต้องคิดอยู่เนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> ที่เขาอาจจะยังต้องคิดหาคำตอบให้ตัวเองอยู่เนาะเนี่ย คนคนนั้นที่ อะไรเขาเรียกว่าไม่แสดงออกไม่ชัดเจนหรืออะไรประมาณนี้ไม่ทำให้คุณ รู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าเขาจะยังไงจะเลือกจะเอายังไงกับเราเนาะเนี่ยบางคน ปัญหานี้อาจจะเกิดขึ้นมานานแล้วเนาะที่ต่างคนต่างเงียบหรือ น่าจะเป็นตัวเขามากกว่าเนาะที่นิ่งเงียบเฉยกับคุณเนี่ย เป็นปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขเนาะเหมือน ยังมีความหวังยังรอคอยกันอยู่เนาะแต่ว่า คุณเองคนที่คุณคุยอยู่ด้วยหรือคุณเองก็ได้เนาะได้แต่นิ่งเงียบเฉยกับเขาเนาะ มันเลยอาจจะเป็นอะไรที่ เหมือนปล่อยปัญหาทิ้งไว้ไม่มีการแก้ไขเนาะในตอนนี้คุณจะตัดสินใจแล้วจะตัดสินใจเลือกละ จะเลือกใคร จะเลือกใครก็ แล้วแต่ที่คุณสบายใจเนาะชาวราศีกรกฎ โอเค การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ สุขภาพในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของ ความคิดมากคิดวิตกกังวลนะเนาะอาจจะนอนไม่หลับ นอนไม่พอ อาจจะต้องหาเวลาพักผ่อนให้เยอะๆ โชคลาภ โชคลาภก็มีลุ้นอยู่นะคะ9เหรียญเนี่ยไพ่ เศรษฐีนี แล้วก็มีไพ่อัศวินถือเหรียญด้วย ก็โชคลาภมีลุ้นอยู่เนาะเพราะมีไพ่เด็กถือถ้วยด้วยอาจจะสมหวังในที่สุดตอนท้าย โอเคค่ะมีให้ลุ้นอยู่โอเคสำหรับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะก่อนจบคลิปขอฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูเพิ่งเข้ามาชม ช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีอัปเดตคลิปใหม่ๆให้กับแม่หมอด้วยนะคะส่วนเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก่อนแล้วก็ขอให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าจะง่วงนอน <laughs> เพิ่งจะทานยาพาราเซตามอลไปเพราะรู้สึกเหมือนตัวร้อนๆยังไงก็ไม่รู้ มันก็เลยระแวงเนาะก็เลยกินยาดักไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อนเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ